สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนอกสำนวนค่ะ สัปดาห์นี้พบกับดิฉันแอนกิติพรค่ะ
ครับผมชาติชายถุงเงินครับ
รอบสัปดาห์นี้พักเรื่องตำรวจเอาไว้ก่อนน้องแสบ
อืม
แวะมานี่หน่อยว่าใกล้ตัวเหลือเกิน
อืม
บ่อนกลางชุมชน ยิ่งกว่าบริการสาธารณสุข ใกล้ชิดชุมชนจริงๆ คุณผู้ชม รอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ครับ
เป็นการบุกปิดบ่อนย่านปิ่นเกล้าคุณผู้ชม
อืม
พาไปดูภาพเลยดีกว่า คือเป็นแปลกตาหน่อยไม่ใช่ชุดตำรวจ แต่เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษจากกรมการปกครองคุณผู้ชม
ครับ
เข้าไปเนี่ยด้านหน้าเป็นโต๊ะสนุกเกอร์ปรากฏเปิดเข้าไปน้องแสบ
อืม ครับ
ห้องไม่ได้ใหญ่มากคุณผู้ชมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อืม
ก็มีโต๊ะพนัน มีคอมพิวเตอร์ให้เล่นมีอะไรต่างๆ แต่ที่น่าสนใจคือคนเล่นเนี่ย เราจะเห็นบางทีไปจับเนี่ยบ่อนยิ่งใหญ่หรูหรา อันนี้ไม่ก็ธรรมดาเหมือนเป็นแบบบ่อนกลางชุมชนสำหรับคนในพื้นที่
ครับ
เพราะว่าเป็นวัยทำงานไปจนถึงวัยสูงอายุที่คงอยู่แถวนั้นแหละ
อืม
แล้วก็เดินมาบ้างนั่งวินมาบ้างอะไรต่างๆ
อืม
ประมาณ สามสิบ คนนั่งอยู่ เพราะอะไรทำไมไม่หนีก็ไม่รู้จะหนีไปไหน
อืม
ห้องมันมีอยู่แค่นั้น แต่ก็มีบางคนที่ยังพอลุกได้คล่องตัวมุดสิคะหลบ เพราะว่าในห้องนะน้องแสบมันมีเหมือนโซฟาเป็นโต๊ะเป็นอะไรที่เขาแบบว่าเทิร์นๆไว้ยังจัดไม่เสร็จเรื่องไงก็ไม่รู้มันมีซอกให้หลบ
อา อืม
มุดเข้าไปหลบคุณผู้ชมเดี๋ยวดูบรรยากาศภาพตำรวจเรียกหลายรอบช่วยดึงขาออกมาก็มีเอา
ครับ
เชิญออกมาเลยครับ เชิญออกมาเลย ไปไหนไม่พ้นครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะดูทั้งหมดครับ
มาครับเชิญครับพี่เชิญมาฮะ
ท่านที่ซ่อนอยู่ครับ เชิญออกมาเลยครับ
ออกมาครับออกมาฮะ
ไม่ได้มาเล่นซ่อนแอบครับ
เอาใครที่ซ่อนอยู่หลังบ่อนะครับ ขออนุญาตออกมาด้วยครับออกมาครับออกมาออกมา
เชิญครับเชิญครับ ผมไม่ได้มาเล่นซ่อนแอบครับเชิญครับ
ออกมาครับออกมาไวครับ
ออกมาเลยครับ
เจ้าที่เห็นหมดแล้วฮะไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบนะฮะปล่อยมันนะครับ
เอาครับ ที่อยู่หลังวงหลังเบาะนะครับ เชิญครับ เพราะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะต้องค้นดูโดยละเอียดอยู่แล้วนะครับ ท่านไม่ต้องเหนื่อยครับ ผมก็ไม่ต้องเหนื่อย เชิญครับ
อ่าไม่เป็นไรครับคุณลุงมีไหมอ่าเดี๋ยวคุณลุงกระเป๋ามาครับ
มีแก๊งกี่คนลุงข้างในอ่ะ
มีไหมครับลุง
ลุงเข้าได้คนเดียว
คนเดียวครับ
แต่ภาพบรรยากาศก็ดูเหมือนว่าไม่เหมือนกับวัยรุ่นที่เข้าไปเล่นพนัน
นะ อืม
เป็นส่วนใหญ่จะเป็นสูงอายุอย่างที่เห็นภาพนะครับ แล้วก็พยายามหลบหนี
อืม
แต่ได้ประกบแบบภาพการจู่โจมของเจ้าที่ดูขึงขังมากนะ
เออ
แต่ว่าปรากฏว่าก็ไปเจอผู้เล่นพนันเนี่ยสูงอายุแล้วก็พยายามหนี
ใช่
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหนีไม่รอดจริงๆครับ
เออ กลายเป็นละมุนละม่อมนะใครหลบซ่อนอยู่เห็นนะครับ ออกมานะครับ อย่างที่ได้ดูกันไปเมื่อสักครู่นะคุณผู้ชมก็ออกมากันคานออกมาก็มีนะ
อ่า
แล้วข้างในเนี่ย เห็นว่าการพนันเนี่ยก็น่าสนใจอุ้ยคอมบริการ
ครับ อืม
อืม
คือเหมือนกับว่าจริงๆก็ดูไม่ได้แปลกตาหรือว่าแตกต่างไปจากที่อื่นหรอก แต่ว่าพอเข้าไปดูแล้วเนี่ยของกลางที่เจ้าหน้าที่พบเนี่ยมีหลายอย่าง
อืม ค่ะ
มีทั้งตู้สล็อตปลาทองเคยได้ยินไหม
อ่า สล็อตปลาทองอุ้ยน้องแสบคนแก่ชอบนะ
ปลาทองตกปลา อะไรแบบเนี้ยก็กลายเป็นกลุ่มเป้าหมาย
นั่งกดตกเออ นั่งกดตกปลาไป
ที่เข้าไปเล่นอ่าใช่ มีทั้งคอมพิวเตอร์เล่นการพนันออนไลน์หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์การเล่นที่น่าสนใจมากกว่านี้ที่พี่แอนเกริ่นไปก็คือเป็นเรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับว่ากรณีที่มีเจ้าหน้าที่มาเนี่ยมีปุ่มสัญญาณเตือนเพื่อให้รู้ว่าณขณะนี้อีกไม่กี่นาทีหรือว่าเจ้าหน้าที่กำลังจะมาแล้วเนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ยสัญญาณมันจะเตือนขึ้นมาทันที
อืม อืม เออ อืม เออ
และผู้เล่นพนันก็จะรู้ตัวแล้วและจะหลบหนีกันได้ทัน แต่ไอ้ครั้งเนี้ยไม่แน่ใจว่าได้เตรียมตัวหรือเปล่า
อื ม
กดทันหรือเปล่า
น่าจะไม่ทันตั้งตัว
นะฮะ
เออ มันเป็นเหมือนถ้าเรียกว่าอะไร ปุ่ม ปุ่มนิรภัย
เป็นปุ่มนิรภัยถ้าตำรวจเข้าเนี่ยตามข้อมูลก็คือบอกว่าถ้าจะเข้ามาเนี่ยให้กด
<laughs> เออ
ซึ่งมันมีข้อความระบุไว้ในคอมพิวเตอร์เลยนะ
เออ
อ่าแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาก็บอกว่าถ้ามีถ้ามีสัญญาณถ้ามีตำรวจมาเนี่ยให้กดปุ่มนี้เพื่อแจ้งเตือนทุกคนจะรู้หมดเลยว่าใครที่เล่นอยู่เนี่ยดูว่าตำรวจเข้ามาจะมีการหนีทัน
ค่ะ โอ้โห
อ่า
คุณผู้ชมดูสิ ไฮบริด
<laughs>
ถึงแม้จะเป็นผู้เล่นสูงวัยแต่ไฮบริดใช้ได้
อืม
อืม
นั่นแหละ แล้วก็จุดเริ่มต้นที่เห็นบอกว่าการจู่โจมของกรมการปกครองร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
<coughs> อืม
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ได้รับการร้องเรียนจากญาติจากญาติผู้เล่นพนัน
อืม โอ้ห้ามไม่ไหวทำยังไงดี
ปัญหา ปัญหาคือว่าเนี่ยเออพอดีมีญาติฉันเนี่ยเล่นพนันโอ้โหงานการไม่ทำเลย
เออ ชื่นชมนะคะ
เป็นหนี้เป็นสินไม่รู้หาทางออกเลยโทรประสานกับกรมการปกครองเลย
ชื่นชมชื่นชม อืม
ให้เข้าไปตรวจสอบไปช่วยให้หน่อยเถอะว่าโอ้โหไม่
เอ๊ะ ทำไมไม่แจ้งตำรวจล่ะ
งานการนั่นนะสิ
ทำไม ทำไมไม่แจ้งตำรวจล่ะคะคุณน้า
<laughs>
เออ
อ่า
แต่ก็โอเค ขอให้แจ้งห้ามไม่ไหวบอกไม่ฟังอ่ะ
นั่นแหละ
คนเล่นมันติดนะคุณผู้ชม
อืม
ว่างๆอ่ะ ผู้สูงอายุนั่งอยู่หน้าบ้านดูรถวิ่งไปมาทำอะไรดี
ครับ
อ่ะเดินเข้าบ่อนสักหน่อย
นั่นฮะ
มันก็ติดก็ชินไง
อืม
แจ้งซะเลยนะ เห็นว่าให้สายลับไปแฝงตัวด้วยใช่ไหมล่ะน้องแสบ
ใช่ ก็ติดตามมาสักระยะหนึ่งนะครับไปฟังเสียงของผู้ตรวจราชการกรมการปกครองกันครับ
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราทราบว่า บ่อนแห่งนี้ได้เปิดอยู่ที่ชั้นสองของลานจอดรถที่นี่นะครับเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะฮะ พอเข้ามาตรวจสอบก็ปรากฏว่ามีการย้ายน่าจะมีการร้องเรียนไปหลายจุดนะครับไปหลายหลายหลายหน่วยงาน เขาก็เลยย้ายมาอยู่ชั้นล่างนะครับชั้นหนึ่งเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
โอ้ดูสิเห็นไหมล่ะคุณผู้ชม ท่านก็ส่งสายลับลงไปนะแล้วกลายเป็นแม้ดูกำลังจะขยับขยายทำระบบใหม่มีย้ายด้วยว่ามันย้ายง่ายขนาดนั้นไม่ได้ย้ายมาไกลย้ายจากชั้นข้างบนลงมาข้างล่าง
อืม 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 ข้างล่าง
เอ๊ะมันก็น่าสงสัยเดี๋ยวมีประเด็นมาฝากว่าเจ้าของสถานที่ไม่รู้หรือยังไงนะคะทีนี้ไอ้นอกจากห้องเล่นพนันคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า
ครับ
มันก็กว้างอยู่นะแต่ไอห้องที่จัดให้เล่นที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันแค่ส่วนหนึ่งพอเปิดไปข้างหลังเจออีกห้องหนึ่งมันเป็นเหมือนห้องโต๊ะสี่เหลี่ยมสำหรับเล่นพวกไพ่ป๊อกเด้งไพ่ดัมมี่ไพ่นกกระจอกมีอยู่ประมาณ
อืม ครับ อะฮะ
สามสี่โต๊ะแต่คนเล่นไม่ค่อยมากนะคะทีนี้อีกห้องหนึ่งถัดไปอีกหน่อยเป็นห้องสำนักงานอันนี้ก็น่าสนใจคุณผู้ชมห้องสำนักงานที่ว่าเนี่ยมันก็มีเตียงนอนมีออฟฟิศมีตู้เซฟหลายตู้ก็คงเป็นเก็บเงินสดเนาะ
ครับ อืม อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
ทีเนี้ยไอ้ตรงผนังเนี่ยมันมีรูปที่น่าสนใจ รูปหนึ่งเนี่ยเป็นรูปของตำรวจนะถ่ายข้างธงตำรวจเลยเขียนเลยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
อืม
คนปัจจุบันไหมไม่ทราบได้ของจริงไหมใครเอามาติดกำลังตรวจสอบถัดไปอีกข้างๆกันเสื้อซาฟารีสีดำ
อืม อะฮะ
บัตรติดหน้าอกบัตรตำรวจรองสารวัตรสืบสวนสนบางยี่ขัน
อื้อฮือ
ผู้กำกับลงตรวจด้วยแต่ตามไปทีหลังนะคะ ก็มีการถามกันอยู่เหมือนกันก็เป็นตำรวจจริงแต่เอามาติดเองไหมมายังไงบัตรจริงหรือเปล่าก็กำลังตรวจสอบกันอยู่แหละก็ค่อยว่ากันไปแต่ทีนี้ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งทุกอย่างน่าสนใจไปหมดนะบ่อนนี้
ครับ อืมอืม <chuckles> ครับ
โต๊ะสนุกที่ว่านะคุณผู้ชมเพราะว่าข้างหน้าเป็นโต๊ะสนุกใช่ไหมฮะ
อา
มันมีอยู่ หกถึงเจ็ด โต๊ะ
ครับ
ทางผู้ตรวจราชการกรมการปกครองก็บอกว่าเราเจอใบอนุญาตแหละที่เนี่ยตั้งโต๊ะสนุกในรูปแบบของสมาคม
อืม
แต่ทีเนี้ยโต๊ะมันเกินอันนี้ความรู้ใหม่นะน้องแซพี่แอนก็เพิ่งรู้ห้ามเขาเรียกว่าถ้าเป็นลักษณะสมาคมเนี่ยโต๊ะสนุกที่ห้ามเกินห้าโต๊ะ
อืม อือฮึ จะเลย
มันหกเจ็ดโต๊ะมันเกินสิ
อะฮะ
ทีนี้ไม่พอไอ้ใบอนุญาตเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เศษๆท่านก็บอกว่าอู้มันนานเหลือเกิน <laughs> มันยังมีอายุอยู่หรือเปล่าแล้วสมาคมตัวตัวนิติมันยังอยู่ไหมมีการไปยื่นกับกรมการปกครองทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ากำลังตรวจสอบเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงท่านดู
โอ้ หนัน ต่อ ต่อตอนไหน ครับ อืม ๆ ครับ
โต๊ะสนุกเกอร์แห่งนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่า มีจำนวนโต๊ะเนี่ยจำนวนมากกว่าที่กฎกระทรวงอนุญาตให้สำหรับ สมาคมนะฮะสมาคมนี้ต้องไม่เกินห้าโต๊ะนะครับแต่ว่าอันเนี้ยโต๊ะโต๊ะมีจำนวนมากกว่านั้นอยู่ละแล้วก็ตัวสมาคมเองเนี่ยจัดตั้งมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ การขออนุญาตสมาคม เรายังไม่ทราบเลยว่าหลังจากหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสมาคมแห่งนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับตัวกรรมการสมาคมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไหมมีการประชุมสมาคมไหม ทุกครั้งทุกปีนะครับเรื่องของการประชุมสมาคมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหลายแหละต้องจดทะเบียนต้องแก้ไขที่กรมการปกครองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะตรวจสอบว่าเป็นการเอาใบสมาคมมาบังหน้าเพื่อเปิดโต๊ะสนุกเกอร์หรือเปล่านะครับ
นะเอาหมดนะทุกอย่าง
แต่มันแปลกนะพี่แอนคือ คือมีบัตรตำรวจอยู่ในห้องภายในห้องพนัน
อืม อืม
มีรูปของตำรวจระดับสูงเป็นรูปภาพเนี่ย
อืม
คำถามก็คือว่าเฮ้ยย่ามใจเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าบ่อนพนันเนี่ยโอ้โหมีทั้งออนไลน์ on ground มีทั้งหลายรูปแบบ
อืม
และที่สำคัญคือกลุ่มเป้าหมายเป็นคนสูงอายุเล่นด้วยนะเราก็เลยงงว่าเอ๊ะ
อืม
บัตรตำรวจเนี่ยที่บอกว่าเป็นรองสารวัตรสืบสวนใช่ป่ะเขาเข้าไปเล่นหรือเข้าไปดูแลหรือลืมไว้หรือ
ค่ะ อืม สมมุติเป็นยันกันผีล่ะ ก็น่าสงสัยตรงไหนรู้ไหม
เป็นไปได้ไหม
ถ้าเป็นยันกันผีทำไมไม่แขวนไว้ตรงห้องนั่งเล่นล่ะ
อ่า
ห้องที่นั่งเล่นพนันน่ะ
ครับ
แขวนไว้ตรงนั้นดีไม่ดีกว่าเหรอ
อยู่ในห้องนี้เป็นห้องแบบห้องดูแล
ห้องห้องแยกเลยห้อง
เจ้าหน้าที่เหรอ
ห้องเหมือนห้องพักมันมีเตียงนอนด้วย
อ่า
แล้วก็มีเป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็เป็นห้องเก็บตู้เซฟ
ครับ
ซึ่งเป็นห้องเล็กๆ ห้องแยกออกไปต่างหากไง
อ่าฮะ
ก็เข้าไปได้เฉพาะสำนักงานเฉพาะพนักงานอยู่แล้วพนักงานบางคนด้วยซ้ำคนขายน้ำจะเข้าไปได้ไหมล่ะก็คงไม่ได้
อืม อ่าฮะ แต่เสื้อมีเสื้อเป็นซาฟารี
เป็นเสื้อฟารีสีดำแล้วก็ติดบัตรที่หน้าอก
อืม อืม
อ่า ทีนี้มันก็น่าสงสัยทำไมไปติดอยู่ข้างใน
ครับ
ให้ใครเห็น
นั่นนะฮะ เจ้าตัวออกมาชี้แจงหรือว่าไอ้นี่หรือยังตามชื่อเนี่ยมีคือคือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนนี้จริง
ทางผู้ ยังเงียบอยู่ ผู้กำกับยอมรับ
อืม
ว่าอยู่สังกัดบางยี่ขันนี่แหละแต่
อืม
กำลังตรวจสอบเดี๋ยวเดี๋ยวสอบอยู่แหละ
ครับ
สอบอยู่แล้วว่าบัตรคุณหรือเปล่าไปอยู่ได้ยังไง ไปอยู่อีท่าไหนทำไมเป็นเหน็บอยู่อย่างนั้น
อืม
ใช่ไหมล่ะ เออ ทีนี้ก็จับนักเล่นยึดของกลางอะไรไปล่ะ
โอ้โห ก็อุปกรณ์การเล่นมีอย่างที่บอกเมื่อสักครู่อะหลายอย่างออนกราวออนไลน์มีทั้งตู้เซฟมีโอ้โห
อืม พวกขนกันไป
สมุดบัญชีแต่เจอของกลางเป็นเงินมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีตู้เซฟแล้วก็ตู้เซฟเนี่ยก็มีสองสามตู้นะเขาก็อยู่ระหว่างตรวจสอบนอกจากนี้ก็จะมีพวกเอ่อ
ค่ะ อืม
ไพ่นะครับแล้วก็อุปกรณ์การเล่นก็คือเจ้าที่ก็มีการตรวจยึด
อืม ค่ะ
ไปตรวจสอบไปเป็นหลักฐานนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนักพนันมีทั้งแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เราก็เห็นประมาณเป็นผู้สูงอายุตามภาพนะครับก็ดำเนินคดีไปนะครับก็ตามสภาพไปแล้วก็ล่าสุดก็เหมือนกับว่าศาลก็พิจารณาลงโทษปรับกันตามกฎหมายแล้วก็ล่าสุดมี
ค่ะ อืม
ผู้ที่เล่นพนันเนี่ยก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
ค่ะ คุณผู้ชมสภาพนะพูดถึงนะ
ครับ
ก็ไม่ได้อยากจะขยี้กันนะน้องแสบ
ครับ
ของกลางขนใส่ถุงดำนะ เป็นสิบสิบถุงขึ้นรถ
อืม
ทีเนี้ยตัวตัวนักเล่นเนี่ย ตัวนักเล่นพนันคุณผู้ชม
อ่าฮะ
กว่าจะเอาออกจากห้องมาขึ้นรถผู้ต้องขังไปได้
แล้วก็ใช้เวลาพอสมควร
ใช้เวลานะคะ เพราะว่าท่านเดินเร็วไม่ค่อยได้
<laughs>
ตำรวจที่เข้าไปอย่างดุดัน
อืม
อาวุธหนัก กลายเป็นว่าขาออกเนี่ยต้องค่อยๆพยุงนักเล่นเนี่ย
ครับ
ค่อยๆเดิน ค่อยๆดันดันดุนดันเอวดันกันขึ้นรถไปนั่งนะคุณผู้ชม
<laughs>
จะไม่เอาไปก็ไม่ได้ ต้องเอาไปส่งศาลนักพนันเนี่ยศาลต้องลงโทษพิจารณาลงโทษปรับ
ค่ะ ครับ
ทีนี้มันก็โอ้โหทุลักทุเลเห็นภาพแล้วก็โอ้ยนี่แหละคุณผู้ชมเห็นไหมล่ะ
อืม
เราเข้าใจนะลูกหลานไปทำงาน
อืม
คุณตาคุณยายอยู่บ้านท่านก็เบื่อ ก็มันมีบ่อนอยู่ตรงเนี้ยฉันก็เดินไปเล่นห้าบาทสิบบาทมันจะอะไรนักหนา
ครับ
แต่มันไม่ได้เนี่ยเห็นไหมล่ะ
อือฮึ
สภาพท่านพอโดนจับนะโอ้ยเอาไปขึ้นลงขึ้นศาลนะสงสารคุณผู้ชมนะ
ใช่
อ่ะทีนี้น้องแสบต่อเลยคุณผู้ชมวันวันถัดมา
ฮะ ก็ไปสำรวจนะครับพื้นที่
ไปย้อนรอยกายภาพ
ไปดูกายภาพพื้นที่เนี่ยเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณจุดนั้นเนี่ยเป็น
อืม
ห้างสรรพสินค้ามีตลาดของซื้อของขายรายล้อมจำนวนมาก
ค่ะ น้องแสบพี่ถามจริงๆมันพี่เคยตาเคยไปตั้งแต่สมัยมันมีคิงคองแหละ
อืม ครับ
ก็คือโอ้โหเป็นสิบปีไม่ได้ผ่านแถวนั้น
อืม
มันเสื่อมโทรมแล้วไม่ใช่เหรอเธอมันยังมีคนเช่าเหรอ
คือ ชั้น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 ล่างอ่ะเป็นขายของเกี่ยวกับเป็นพวกของตลาดอ่ะเออแล้วส่วนใหญ่คนขายก็สูงอายุ
ค่ะ อืม เป็นแบ่งเช่าๆแล้วแต่ใครจะเช่าทำอะไร
อ่าใช่ครับแล้วก็ที่เหลือหลังจากนั้นก็ไม่มีละมีก็มีชั้นนี้คือชั้นสวนสัตว์
อืม
ที่ยังเปิดให้อยู่
อ
ส่วนืลานจอดรถเนี่ยไม่มีนะเท่าสำรวจตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นชั้นหกเนี่ยไม่มี
ม อืม ไม่มีรถจอด
ไม่มีรถจอดเลยมีแต่รถเก่าๆที่แบบจอดทิ้งไว้นะครับแล้วก็พอไปสอบถามคนแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารู้ไหมว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เขารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นจุดที่รวมตัวของกลุ่มคนสูงอายุ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอา
กลุ่มคนเกษียณชอบไปนั่งกินข้าวอยู่ร้าน
อ๋อ อ๋อ
อาหารทำกิจกรรมแล้วบริเวณทางทางเข้าทางออกบริเวณจุดที่ใกล้เคียงกับบ่อนนะฮะมีร้านคาราโอเกะนวดสปาลายเรียงกันประมาณสิบกืว่าร้านได้
อ ม คือเหมือนเป็นแหล่ง entertainment เป็น complex สำหรับคนในชุมชน
Entertainment Complex
คนในพื้นที่
สำหรับคนสูงอายุ
ในพื้นที่
ใช้คำนี้ดีกว่า
<laughs>
คือถ้าคนในพื้นที่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าคนสูงอายุเราไปถามคนในคนที่อยู่ในละแวกนั้นนะเขาบอกว่ามีมานานแล้ว
โอ้ เอ็นดู อืม ค่ะ อืม มันดีนะคุณผู้ชมถ้าเรามีแหล่งกิจกรรมให้ผู้สูงอายุแก้เบื่อ
มีมานานแล้ว ครับ
แต่ต้องไม่ใช่บ่อนไง
ว่าแต่มันจะครบมีทั้งคาราโอเกะมีทั้งร้านนวดสปาใกล้กันก็เป็นบ่อนโต๊ะสนุกโอ้โห
เออ มันครบหมดไม่ได้ เออ เอ อ จะไปมอมเมาท่านไม่ได้นะคะ เจ้าของบ่อนก็ใจจืดใจดำเหลือเกิน
ว่าแต่ผมไปแล้วคนผู้สูงจะนั่งเป็นสิบสิบคนเลยเป็นแบบโหเราเห็นแล้วแบบโอ้โหเราก็ไม่เคยเห็นนะพอเขาไปสำรวจโอ้โหเข้าใจแล้ว
อ๋อ อืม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  คนรู้ก็รู้เนาะ
ว่ามันเป็นแบบนี้คนรู้ก็รู้จริงเป็นแบบนี้จริงๆนะเราเข้าไปสำรวจเนี่ยเราก็ไปพบว่าอ่า
อืม
เข้าใจว่าประมาณชั้นสองชั้นสามเป็นที่จอดรถสำหรับผู้ไปเล่นพนันแล้วก็จะมีลิฟต์เพื่อแบบบริการมีสเกลคอยมาจริงๆอะทุกชั้นนะมีลิฟต์แต่มาเปิดชั้นบริการประมาณสักชั้นสองชั้นสามเพื่อให้เอื้อให้กับคนที่มาเล่นพนันก่อนอันนี้นะเออแล้วก็
ค่ะ อ๋อ เฉพาะเหรอ อืม อืมอืม อืม ค่ะ
แล้วก็คอยมีสเกลคอยแบบมีกลุ่มที่ดูแลบ่อนเนี่ยคอยรับผู้สูงอายุลงมาอะไรแบบนั้นเออ้
อา โอ เออ เห็นไหมล่ะคุณผู้ชมมันก็ก็แปลว่าทำเขาก็ไม่ได้ทำมิดชิดก็คนรู้ก็รู้จริงๆนะเนี่ย
นั่นนะฮะ คือก็คนก็รู้เขาบอกว่าเอ้ยจริงๆอ่ะไม่ทราบหรอกว่าข้างในยังมีบ่อนรู้ว่าแค่มีโต๊ะสนุก
เจ้าของห้างไม่รู้เหรอ
นั่นน่ะสิแล้วไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันทีนี้
เจ้าของห้างอาจจะไม่รู้ แต่คนดูแลเจ้าที่อาคารอย่างที่ต้องแสบบอก
อืม
ถ้ามันมีคนเฝ้าคนรับส่งผู้สูงอายุขนาดนั้นน่ะ
เออ
มันก็ต้องมีคนรู้คนเห็น
แต่เจ้าของเจ้าของที่ดูแลหรือว่าเช่าตึกนั้นน่ะตึกที่มีบ่อนเนี่ยเขาใช้คำว่าชื่อว่าจ่ามนัส
อืมๆ
เป็นคนที่รู้ก็ทั้งรู้อยู่แล้วแล้วเคยเปิด
คุณผู้ชม
ลักษณะแบบนี้มาแล้วแต่อันเนี้ย
ชื่อนี้ถ้าฝั่งชื่อนี้ถ้าฝั่งโน้นน่ะไม่ไม่ใหม่นะคะ
<laughs> อ่านั่นแหละแต่เราก็เอ่ยคือเอ่ยตามที่เขาพูดนะเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงนะฮะ
อืม ถ้าถ้าถ้าพูดถึงชื่อนี้เนี่ย เอาว่าตั้งแต่บ่อนลอยฟ้านี่แกก็ขยับขยับเรื่อยมาตามถนนบรมราชชนนีเลยเนาะ
อ่า ครับ นั่นแหละ มีข้อมูลมาอย่างนั้นนะฮะ
เออ เออ ทีเนี้ยคำถามที่ถามไปเมื่อสักครู่ เจ้าของตึกรู้ไหม เจ้าของห้างรู้ไหม ทางผู้ตรวจราชการเนี่ยท่านก็ว่า
ครับ
มันก็น่าสงสัยแต่
อืม
ตามหลักความเป็นจริงทั่วไปเจ้าของห้างอ่ะคุณผู้ชมลงทุนขนาดนั้นอ่ะคงไม่รู้หรอก
ครับ อืม
แต่ไอคนที่เช่าเช่าช่วง
ครับ
อันเนี้ยน่าสงสัยเดี๋ยวต้องสอบ
อ่า ต้องไปไล่สอบ
ฟังเสียงท่านดูดู
ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องเรียกทำการสอบสวนตัวเจ้าของสถานที่นะครับน่าจะเป็นตัวเซ็นทรัล ฐานโทษครับห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับที่ ที่จะต้องชี้แจงว่า ให้ใครเช่านะครับแล้วผู้เช่าเนี่ยเเช่าเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับแล้วหลังจากนั้นมีการนำไปเช่าช่วงไหม นะครับเพราะเราเชื่อว่ามีการเช่าช่วงต่อนะครับน่าจะหลายมือแล้วล่ะนะครับซึ่งเดี๋ยวเขาก็ต้องหาพยานหลักฐานมาแสดงนะครับ แล้วก็ตัว คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็จะทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไปตัวตัวคนที่เราพบเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในผู้ดูแลเขาอ้างว่าเขาเป็นพนักงานนะครับ คนนี้ จะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องเรื่องบ่อนเนี่ยยากเพราะว่าอย่างนี้ครับตัวสายลับเราเนี่ยเราได้ทำการรายงานทางผู้บัญชาให้ทราบตั้ง นานมาแล้วนะครับที่เวลาเราเข้าสืบสวนเนี่ยนะครับทีมเราก็เข้ามาก็พบว่าคนก็เข้าออกนะครับเดินเข้าออกก็ต้องผ่านโต๊ะสนุกเกอร์เนี่ยเปิดนะครับตัวสายลับยังทราบว่ามีบ่อนนะครับแล้วคนที่ดูแลนึกภาพแล้วกันนะครับคนที่เป็นพนักงานอยู่ที่เนี้ยประตูอยู่แค่ได้ติดกันอย่างเงี้ยเนี่ยครับเปิดเข้าไปก็เห็นคนเข้าคนออกจะไม่รู้ว่ามีบ่อนเป็นไปได้ไหมอ้างยังไงก็อ้างได้แต่ฟังขึ้นหรือเปล่า
อ่า เวลาก็ต้องใช้เวลาตรวจสอบกันหน่อยทีนี้การเช่าช่วงเนาะก็เป็นไปได้
ครับ
เหมือนน้องแสบอาจจะเช่าโดยตรงจากห้าง
อา
เลิกทำแล้วอ่ะร้านโต๊ะสนุกหรือจะทำอะไรมาก่อนไม่ไหวแล้วสนใจเช่าไหมล่ะอ่ะพี่แอนก็รู้สึกว่าอ่ะอยากทำโต๊ะสนุก
ก็ปล่อยเช่าต่อ อือฮึ อืม
อ่ะไปเช่าต่ออ่ะโต๊ะสนุกแล้วที่ข้างหลังอ่ะตั้งโต๊ะสนุกไม่ได้ทำอะไรอ่ะอ่ะแบ่งเช่าอีกสักหน่อยแล้วแต่จะเอาไปทำอะไรอะไรตามแต่แต่ถามว่าถ้ารู้ว่าเขาเปิดบ่อน
เออ อา ครับ
แล้วก็ยังให้เขาเช่าให้เขาทำเนี่ยมีความผิดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตำรวจเขาเรียกสอบหมดแล้วค่ะทีนี้คุณผู้ชมจะเห็นเนาะเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองใช่ไหมมีตำรวจอยู่สักหนึ่งนายสองนายท้วนเนี่ยนะ
อืม ครับ
ก็ต้องบอกค่ะว่าตำรวจเนี่ยไปแหละแต่ไปทีหลังอันนี้ก็ว่ากันตามตรงเพราะว่าผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเองนะคะตำรวจตามไปทีหลังน่าจะไปหลังจากที่รับแจ้งว่าโอ้มีจับบ่อนตรงนี้นะท่านอ่ะก็ตามไปดูทีนี้ก็มีคนถามแล้วว่าเนี่ยทุกคนรู้พื้นที่รู้
อืม ครับ
ตำรวจไม่รู้เหรอคะ
อืม
ผู้กำกับก็บอกว่า คือถ้าถ้าผู้กำกับจริงเขาก็ก็ตอบอ่ะกระทารู้ก็คงมาจับแล้วทีนี้ก็คือกวดขันเขาก็กวดขันตรวจตราแต่มันก็มีเล็ดลอดก่อนหน้านี้ก็มีจับก็เชื่อว่าพอจับตรงนั้นก็ย้ายมาตรงนี้เอาไปฟังเสียงท่านหน่อยค่ะผู้กำกับพายัพค่ะ
อา ครับ อืม
ก่อนหน้านี้เราก็มีการจับกุมไปแล้วนะครับอย่างอย่างที่อย่างที่ท่านบอกนะครับว่า พอเราจับกุมเนี่ย จะเปลี่ยนอีกที่หนึ่งเข้ามาอีกที่หนึ่งนะครับลักษณะการลักลอบเล่นการพนันเนี่ยมันก็จะมีนัยยะของมันนะครับในส่วนนี้ถามว่าเราปล่อยปละละเลยไหมเรายืนยันนะครับเพราะเรามีการจับกุมมีการนั่นแล้วในส่วนนี้ทางการสืบสวนทางเองเนี่ยทาง ทางปกครองก็ ก็ให้ข้อมูลมาโดยโดยดีตลอดนะครับอันนี้ต้องกราบขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเราได้ ข้อมูลเนี่ยนะครับแล้วก็ทางปกครองก็เข้ามาก็ก็ดีครับผมว่ามันก็จะได้ ให้เห็นเลยครับว่าเราทางภาครัฐเนี่ยมีความจริงใจจริงจังที่จะดำเนินการครับจิต
รายชื่อของข้าราชการตำรวจที่ปรากฏในห้องนั้นจะมีการตรวจสอบ
แน่นอนครับนะครับใครที่ปรากฏนะครับอย่างที่ท่านบอกนะครับก็คือทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับการกระทำผิดครั้งนี้นะครับก็จะต้องมีการตรวจสอบทุกมิติครับ
อ่ะ
แต่พูดถึงก็ตอกหน้าท่านผู้กำกับเหมือนกันนะ เข้าไปเจอบัตรลูกน้องอยู่ใน
อ้าวท่านก็นั่นแหละท่านก็ยอมรับอยู่ก็มีผู้สื่อข่าวเราก็ถามท่านท่านเห็นบัตรหรือยังท่านก็ยอมรับเลยค่ะว่าก็ยอมรับก็เป็นรองสารวัตรสืบที่บางยี่ขันนี่แหละก็ต้องตรวจสอบทุกมิติอย่างที่ท่านบอกไปก็ต้องรอดูแลค่ะว่าผลการตรวจสอบจะเป็นอย่างไร
เออ อืม อืม ครับ และก็เป็นไปตามคาดนะครับ หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอนครับเด้ง
ตรวจสอบยังไม่ตรวจสอบลูกน้องเลยท่านโดนก่อน
<laughs> เด้งห้าเสือไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ผู้กำกับรอง
อ่า
อ่า ผู้กำกับ แล้วก็รองสารวัตรสืบ รองสารวัตรปราบปรามนะครับ แล้วก็ตัวผู้กำกับรวมเป็นห้าท่าน
อืม
ที่ถูกไปช่วยราชการที่บกนเจ็ดนะครับ
ค่ะย้ายขาดจากตำแหน่งเดิมด้วยนะคะ
นั่นนะ นะฮะ
ก็ไปช่วยก่อนก็จนจะสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเสร็จนั่นแหละแล้วค่อยว่ากันนะคะทีนี้ย้ายก็ย้ายไปคุณผู้ชมอาจจะเราจะชอบคนได้ยินนะว่าโอ้โหพอจับทีมีอะไรทีก็เด้งเด้งเด้งแล้วยังไงต่อเด้งแล้วมันแก้อ่าเด้งแล้วมันแก้ปัญหาตรงไหน
ครับ อืม เดี๋ยวกลับมาหรือเปล่าอ่า ครับ
คุณผู้ชมอธิบายอย่างนี้ คือถามว่าการเด้งเนี่ยหลักการมันมีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเด้งแล้วจบ
อืมอืม ครับ
คือการเด้งเช่นจับบ่อนปั๊บทำไมต้องเด้งห้า ห้าคน ห้าเสือในหน้างานที่รับผิดชอบเพราะในทางการปฏิบัติการปกครองถือว่าคุณปล่อยปละละเลยให้เกิดอาชญากรรมเกิดอบายมุขเกิดสิ่งที่ผิดกฎหมายขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบ
อืม ครับ อืม
พอเป็นบ่อนทำไมต้องเป็นผู้กำกับและหนึ่งหัวหน้าสถานีในฐานะในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดเนี่ยโดนอยู่แล้วแล้วก็เป็นป้องกันและปราบปรามเพราะอาชญากรรมหน้างานป้องกันและปราบปรามอยู่แล้วสืบสวนโดนด้วยเพราะคุณมีหน้าที่สืบสวนการข่าวอาชญากรรมอาชญากรตรงไหนมีคุณต้องทำ
ครับ อืม อา ครับ
ก็โดนมาจนถึงระดับสารวัตรก็คือระดับผู้บัญชาการก็โดนไปด้วยกันมันก็เป็นธรรมดาคุณผู้ชมมันเป็นตามระเบียบตามกฎกติกาเขา
อืม จริง ๆก่อนหน้าเนี้ยที่มีผู้ช่วยผบตรเนี่ย
อืม
บอกในช่วงที่จับบ่อนใหญ่ในย่านบางใหญ่นนทบุรีเนี่ย
อ่าจำได้
ของเสี่ยนกเขาเนี่ยนะ
เออ
เขาบอกว่าหลังจากนี้ไม่ได้นะฉัน อ่า ผมมีมาตรการแล้วประสานกับผบตรว่า จะไม่แค่ห้าเสือนะ
อ่า
จะต้องไล่ตั้งแต่ระดับผู้บังคับการในท้องที่นั้นๆ
อ่า
แต่ว่าครั้งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงได้แค่ห้าเสือ
ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นนครบาลเนี่ยใหญ่กว่านี้ก็ใครล่ะ
<chuckles>
นเจ็ดล่ะ
ครับ
ยังไงล่ะก็ยังไม่โดนนะยังไม่โดนยังไม่โดน
แต่ก็พอหลังจากเปี้ยงเหตุการณ์นี้ปุ๊บก็บกนเจ็ดก็มีคำสั่งเลยนะ
อืม
เร็วมากเลย
ใช่ทันทีเลยคุณผู้ชมพอเป็นข่าวปั๊บออกเลยทีนี้โอเคแหละมันยังขาดรองสารวัตรที่เราไปเจอบัตรก็อย่างที่บอกว่า
ครับ อะฮะ
ตัวตัวท่านก็ยังเป็นระดับปฏิบัติการทีเนี้ยก็อาจจะไม่ได้โดนย้ายในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาแต่โดนสอบอยู่แล้ว
ครับ อา ครับ
ยังไงก็ต้องโดนตั้งคณะกรรมการ
น่าจะเป็นวินัยร้ายแรงด้วยนะ
อืมต้องสอบข้อเท็จจริงก่อนแล้วถ้าพบมูลปั๊บก็วินัยร้ายแรงเลยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องของบ่อนการพนัน
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ย้อนให้คุณผู้ชมดูพื้นที่บางยี่ขันเนาะน้องแสบเนาะถ้าว่ากันตามจริงเนาะคุณผู้ชมเราอาจถ้าเราไปแถวปิ่นเกล้าไปแถวอรุณอมรินทร์ในระยะนี้เนี่ยมันกำลังขยายตัว
เป็นไง? ครับ
มีห้างมีร้านค้ามีมีมอลล์ใหญ่ๆกำลังทำมีคอนโดกำลังขยายตัวแต่พื้นที่ส่วนใหญ่
อือฮึๆ
กว้างขวางแล้วก็ยังเป็นพื้นที่แหล่งพักอาศัยชุมชนคนพื้นที่
ครับ อืม
ทีนี้มันก็จะชอบจะเจอเราจะเจอบ่อนเจออะไรแบบนี้บ่อย เหมือนที่ผู้กำกับบอกว่าเคยจับท่านก็ไม่ได้โกหกเราก็ไปทำข่าวมาปลายปีที่แล้วสิบสามพฤศจิกายนปีหกหก
ครับ อืม อือฮึ
อรุณอมรินทร์ถัดกันเนี่ยหนึ่งแยกไฟแดง
ครับ
เปิดร้านนวดบางหน้า
อะฮะ
บุกเข้าไปเนี่ยบ่อนกำถั่วคุณผู้ชมพูดเล่นวัยใกล้เคียงกัน
อา
ผู้เล่นวัยใกล้เคียงกันกับครั้งนี้
โอ้แต่ครั้งนั้นจับเยอะมากเลยนะ
หกสิบหกคนนักเล่นใหญ่คุณผู้ชมครั้งนั้นใหญ่ก็เป็นคนทำงานแล้วก็เป็นผู้สูงอายุขึ้นมาหน่อยนี่แหละใกล้เคียงกันก็เป็นคนในพื้นที่คนรู้ก็รู้อีกนั่นแหละ
<chuckles> ครับ อืม อะฮะ
ก็จับกันไปแต่ ที่น่าสนใจอีกเหมือนกันครั้งนั้นก็ไม่ใช่บางยี่ขันลงนะคะ
อืม เป็น
เป็นตำรวจดส
อา
ก็คือตำรวจกองสวัสดิการสตรีและเด็ก ลงไปจับ ก็เหมือนกันครั้งนั้นก็เด้งห้าเสือบางยี่ขันซึ่งเป็นคนละชุดกับห้าท่านปัจจุบันนะ
อืม ครับ แต่แปลกนะแปลกนะเวลาลงพื้นที่จับบ่อนจับอะไรที่มันอยู่ในพื้นที่นั้น
ก็ย้ายขาด
ๆ นะไม่ใช่เป็นตำรวจท้องที่ที่ไปจับนะ
เออ น้อย
เนาะ
เห็นเนาะ
<chuckles>
คุณผู้ชมพูดกันตามจริงพูดกันตามเนื้อผ้านะคะเอ่อคุณตำรวจก็อย่าโกรธเคืองกันแล้วพูดกันตามจริงน้อยมากที่ท่านจะเห็น
แปลกนะ อืม ทั้งที่แบบคุ้นเคยในพื้นที่มากกว่าหน่วยอื่น
ตำรวจพาอืม
ๆ แต่ปรากฏว่าเวลาจับทีไรเนี่ย อืม กลับไม่ใช่เป็นท้องที่ของตัวเอง
ใช่อย่าว่าแต่บ่อน ผับ
อืม
ผับเปิดเกินเวลาปล่อยเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปีเข้าใช้บริการพวกเนี้ย
ครับ
คุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองน้อยที่เราจะเห็นตำรวจ
อืม
คือจะบอกว่า ท่านไม่รู้หรอคะว่ามีอ่ะโอเคตำรวจก็จะบอกคือคือคือถ้าตอบกันแบบกึ่งกึ่งกวนอารมณ์ก็จะบอกว่าอ่ะถ้ารู้ก็จับสิ
อ๋อ ผมก็กวดขันอยู่
อ่ะแล้วถ้าท่านไม่รู้แล้วทำไมกรมการปกครองรู้
เออ
อ่ะถามอย่างนี้แล้วกัน
เออ ไม่
ท่านอยู่ในพื้นที่ทุกวันน่ะ
แต่ผมว่ามันดีอย่างนะที่แบบว่าถ่วงดุลกันน่ะ คือโอเคแหละ ถ้าปล่อยให้ตำรวจทำหน้าที่อย่างเดียว
อืม
มันก็ทำเป็นมองไม่เห็นก็ได้แต่พอมีหน่วยงานอื่น
ใช่
ๆเข้ามาร่วมเนี่ย
อื่นๆอืม
มันก็ทำให้รู้ว่า โอเค สุดท้ายจะเข้าไม่เข้าไม่รู้แหละ ยังไงก็เด้งแน่นอน
อ่า
ห้าเสือ
อ่า
แม้ว่า จะมีเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่าอย่างมุมน้องแสบก็ถูกต้องดีที่มีหน่วยงานอื่นที่มีอำนาจจับกุมเนี่ยเข้าไปตรวจสอบได้
อืม แต่ก็มีมีอีกมุมหนึ่งเหรอ?
แต่ถ้ามีอีกมุมนึงล่ะ
<chuckles>
เออถ้าจะต้องใช้หน่วยอื่นพึ่งหน่วยอื่นไปช่วยจับจะมีท่านไว้ทำไมล่ะคะ
อาเออ
เออ
<chuckles>
อีกนะ
ครับ
มันก็จะต้องมีประชาชนที่ตั้งข้อสังเกตมุมนี้ได้นะคะก็หวังว่าท่านก็จะรู้เร็วกว่าหน่วยอื่นละกันจะได้ไม่ต้องโดนเด้งนะคะบางยี่ขันอย่าว่าแต่บางยี่ขันเลยเชื่อว่ามีอีกหลายที่ตอนเนี้ยแหมทำเป็นปิดบางยี่ขันโดนปิดเนี่ยตอนนี้ปิดกันใช่ไหมปิดกันก่อนปิดกันก่อนปิดกันอย่าเพิ่งมาเล่นอย่าเพิ่งมาเล่น
อืมอืม ๆ ๆ ครับ <chuckles> ที่ไหน? ปิดกันก่อน อย่าเพิ่งมาเล่น เดี๋ยวรอสักประมาณ สอง สัปดาห์ถึง สาม สัปดาห์ กลับไปดูอีกรอบหนึ่ง เออ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
เออ เออเออตอนนี้เขาปิดปิดอาคารใช่ไหมน้องแสบเนาะปิดประกาศไว้เลยเนาะล็อกไว้เลยเนาะห้ามเข้าใช้อาคารเลย
ปิดอาคาร ครับ ครับ
นนนะคุณผู้ชมก็ฝากติดตามกันนะ เรื่องแบบนี้แต่ที่ฉันชอบมากเลยที่เล่ามาทั้งหมดที่น้องแสบได้ข้อมูลมา
ครับ อืม
ญาติเป็นคนโทรโอ้ยห้ามไม่ไหวเหลือเกินมาจับให้หน่อยเถอะ
เออ โอ้โฮ ก็ อืม งานการไม่ทำ เงินก็ไม่ได้เข้ากระเป๋าให้เลย
อืม
ทำงานติด มัวแต่เล่นพนันอยู่ได้ เป็นหนี้เป็นสินอีก
นี่
เอาแล้ว
ดีอันนี้ชอบอันนี้ชอบห้ามไม่ไหวก็แจ้งความซะเลย
ฟ้องเลยฟ้องเลย
เออนะคุณผู้ชม
ฟ้องเจ้าหน้าที่กรมการปกครองเลย ให้ไปตรวจสอบให้หน่อย
ใครกำลังเผชิญปัญหานี้อยู่อาจจะนำไปใช้ได้นะคะ
ครับ
ห้ามไม่ฟังก็นั่นแหละค่ะ
<chuckles>
จะมาแจ้งตำรวจหรือไม่สะดวกใจกับตำรวจก็ไม่ว่ากัน
อา ครับ
ก็นอกหน่วยก็ได้กรมการปกครองก็เป็นที่พึ่งให้คุณผู้ชมได้นะคะก็ฝากติดตามกันสำหรับรายการนอกสำนวนกับทีมข่าวอาชญากรรมอย่าลืมติดตามกันนะคะทุกวันเสาร์เวลาประมาณ
อืม ครับ
สิบหกนาฬิกาค่ะสัปดาห์นี้ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ